สามบุญใหญ่ที่จะพาให้ทุกชีวิตนี่พ้นวิกฤตไปได้คุณโยม สามบุญใหญ่ในที่นี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งทำบ่อยยิ่งทำตลอดเวลาก็จะยิ่งส่งผลดีให้ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ บุญที่หนึ่งก็คือบุญแห่งความกตัญญูกตเวที บุญแห่งความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาคุณโยม ผู้ที่ให้ชีวิตผู้ที่อุ้มชูอุปถัมภ์เรามา ให้จนเติบใหญ่มีชีวิตมีการงานที่ดีนี่ คือคำว่าพ่อว่าแม่เนี่ยคุณโยมแม้แต่บางครั้งท่านล้มหายตายจากไปแล้วบางทีก็ไม่ได้ไปเกิด ก็คอยเฝ้าดูอยู่นะหรือเป็นเทวดาที่จะคอยปกปักรักษาเรา เพราะฉะนั้นบุญในการเลี้ยงดูบิดามารดาจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล บุญต่อการที่จะได้อุปถากอุปถัมภ์ท่าน คือสิ่งที่หาทำได้ยากคุณโยมแม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังคงสรรเสริญอันผู้ที่ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูบิดามารดาซึ่งเป็นบุญใหญ่หาสิ่งใดมาเปรียบเปรยมิได้ บุญที่สองนี่เขาบอกว่ามันก็เป็นบุญของเราเอง เป็นบุญที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาเองในภพนี้ และเริ่มจากการลดละกรรมชั่วก่อนแล้วก็สร้างบุญใหม่จากทานศีลและก็ภาวนาพยายามทำจิตใจของเราให้ผ่องใสด้วยคุณโยม บุญเหล่านี้แหละที่เราสละออกจากความตระหนี่ถี่เหนียวรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการภาวนาบุญเหล่านี้แหละที่จะส่งผลให้พวกเราทุกคนทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้เพราะว่าบางครั้งบางทีที่รู้สึกว่าจะมีภัยหรือจะต้องประสบปัญอุปสรรคหรือปัญหาใดๆบุญเหล่านี้ก็มักที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายนี่รอดพ้นจากบ่วงเหล่านั้นมาได้คุณโยม อันบุญสุดท้ายเขาเรียกว่าบุญแห่งการให้อโหสิกรรม และก็ขออโหสิกรรมกับนะที่เป็นบ่วงกรรมที่รัดเราเอาไว้ ที่ดึงเราเอาไว้ในส่วนหนึ่งคุณโยมไม่ให้ก้าวหน้าไปไหนไม่ให้ พูดพูดได้ง่ายว่าปิดทางโชคลาภปิดทางความเจริญก็คือเจ้ากรรมนายเวรเพราะฉะนั้นบุญแห่งการอโหสิกรรมและการขออโหสิกรรมเนี่ยจึงสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักให้อภัยคือปลดจากความทุกข์ในฝั่งของเราก่อน แล้วก็จงไปขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรในทั้งนี้คุณโยม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็ควรที่จะให้อโหสิกรรมกันในทุกๆวัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราผ่านภพผ่านชาติมามากมายขนาดไหนอะไรทำมามากมายหลายคนที่เคยทุกข์ทรมานที่รอการปลดปล่อยจากเรา เช่นเราต้องขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยทำได้ทุกวันก็จะดีทุกวันคุณโยม เพราะฉะนั้นสามบุญใหญ่ที่แนะนำมานี้ให้ญาติโยมได้ทำได้ตลอดเวลาปาฏิหาริย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ จะพาพ้นแห่งความมืดทั้งปวงด้วยบุญของเราด้วยกรรมดีของเรานั่นเองคุณโยม เพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมเอาไว้ให้คิดพิจารณานะบุญใหญ่ทั้งสามประการจะผ่านพบให้คุณโยมผ่านวิกฤตในส่วนตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นคุณโยมฟังจบแล้วดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อเป็นธรรมทานให้พระอาจารย์ด้วยก็แล้วกัน ก็ขอเจริญพร